สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Detail นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาสำรวจแมป ดอร่า ทาวเวอร์ กันนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลย แบบน่ารักมากเลยนะคะ นี่ตอนนี้มีดาวด้วย แล้วเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะ นี่ตัวละครเรานะ ไปซื้อใหม่มา ตอนนี้เหลือ 9 Robux แม่เติมให้ 400 Robux เหลือ 9 Robux ไม่ Robux สามารถหมดไปกับการซื้อตัวละครไป 2 ตัวได้ โอเค เรามาสำรวจกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสำรวจในนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจตรงโซนสีชมพูนะทุกคน เอ๊ะ โอเค เอาโซนสีชมพูนั่นแหละ มาเรามาสำรวจตรงนี้กันดีกว่านะทุกคน ตรงนี้สวยมากๆเลยเนาะ ก็ อุ๊ย ทำไมถือหัวดอลลาร์นั้นนะแม็กคุง พี่แม็ก ก็ถ้าพี่แม็กคุง เดี๋ยวนะ ทำไมหัวเป็นงี้เนาะ ก็ถ้าพี่แม็กคุงดูอยู่นะคะ ก็ฝากเอาหัวตรงนี้ลงไปหน่อยนะคะ หัวดอลลาร์ล้านแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไร เซ็กซี่มากเลยเธอ นี่นะคะก็จะมีให้ซื้อของ ให้มีซื้อเติม Robux ด้วยนะคะนี่ ก็อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อุ้ย น่าตลกมากเลย ว้าว นักโปะมัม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 ก็ได้ก็ได้มัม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 เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก โอเคจบ เดี๋ยวว่าไปตรงนั้นกันเลย มาแล้วทุกคน แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย เราอาจจะมีตัดคลิปไปนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวให้ทีมงานที่เราหมายถึงคือเรานะ เราตัดต่อเอง เดี๋ยวเราก็ โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวเราก็ให้ทีมงานมาตัดต่อด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปแล้วลงคลิปไม่ได้อะทุกคน เราชอบลงคลิปไม่ได้ อาจจะมีตัดแบบไม่บอกว่าจะตัดนะทุกคน คือแบบไม่ได้บอกว่า แป๊บนึงนะทุกคน เราเป็นตัวเลย มันตัวอะไรอะทุกคน เดี๋ยวนะ ที่เมื่อกี้เห็น ควาย ถูก ดอร่าชอบกินอะไร อันนี้เราเคยเห็นอยู่นะทุกคน ดอร่าชอบกินหญ้า โอเค เพื่อนสนิทของดอร่าคือใคร ไม้กวาด โอเค อะไรไม่ใช่แม่คุงเหรอ นั่นน่ะสิ โอเคทุกคนเราวับมาตรงนี้ละ ไปกันต่อเลย นี่ แมปสวยโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราวับไปตรงนู้นใหม่ โอเคทุกคนเราวับมาที่เดิมละไปกันต่อ เราอาจจะไม่ได้ทำปกคลิปนะคะทุกคน เพราะว่า อะไรรู้วะ ขี้เกียจทำปกคลิป ใช่ทุกคน เราขี้เกียจทำปกคลิปแล้ว เราทำปกคลิปไม่เป็นด้วย เดี๋ยวนะ ดอร่ากินหญ้าจนหญ้าขึ้นตัวเลยเหรอเนี่ย ดอร่า โอ้ย ฉันจะ crazy เอา ฉันจะ crazy ก็ตอนนี้นี่แหละ ว่าไปก่อน แหละ โอเค กลับมาแล้ว รอ เฮ้อ จะบ้าตาย โอ้ย โอเค เดี๋ยวว่าไปที่เดิมกัน มาแล้ว โอเค ไปกันต่ออย่างรวดเร็ว โอเค รู้หรือเปล่าทุกคน เราอะเป็นคนที่ ชอบโดดออบบี้มากเลยนะ ชอบแมปนี้ไหม ชอบมาก เดี๋ยว เฮ้ คืออะไรอะ โดดลงไปเหรอ อะไรนี่ มันออกเสียง What อะไรนี่ คืออะไรอ่ะทุกคน มันบั๊กเหรอ อ๋อ <laughs> ทุกคน ตาถั่วนะเนี่ยเรา หมายถึงเราเนี่ย ตาถั่วมากเลย โอ้โห ก็ว่าอยู่ นึกว่าแมปเขาบั๊ก โอ้โห ยาวไกล โอเค เดี๋ยวเราตัดคลิปไปไกลๆตรงนู้นเลยเด้อทุกคน โอเค ไปละ แป๊บนึง ทุกคน เราขออ่านตรงนี้แป๊บนึงนะ เอาสมองไหม ทำไมล่ะ เห็นเธอไม่มี แหวจะร้องไห้แล้ว แต่ก็ยังตลกอยู่นะ เราเป็นคนตลกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคไปกันต่อ ทุกคนเราเล่นจบแล้ว เย้เร่เล่นจบแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย